สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งครับสัปดาห์นี้อยู่กับคู่แข่งมอเตอริ่งนะครับแน่นอนครับทะยานต่อให้โลกตามนะครับกับ New Isuzu D-Max นะครับวันนี้เราอยู่กับทางผู้บริหารครับคุณจิรยุทธ์อดิเทพธนากูลนะครับผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัทตรีเพชร
ครับ
Isuzu Sales ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่กับ Highlander
ใช่ครับ
New Isuzu D-Max
ภาษาทางการใช้ชื่อว่าขับเคลื่อนสองล้อยกสูง
โอ้โหครับผม
ก็คือถ้าท่านที่มองว่าขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ได้ใช้
อือฮึ
แล้วอยากขับรถที่มีความเท่ความสูง
อืม
แล้วก็เป็นชีวิตแบบสไตล์เมือง
อือฮึ
อยากใช้รถแบบทั้งสองประตูก็ได้สี่ประตูก็ได้นะครับ วันนี้นั้น
อืม
Isuzu Highlander ก็จะเป็นรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่
ครับ อืม
ลักษณะของ Material ก็คือกระจังหน้าเป็นแบบ Double Dimension
อืม
สองชั้น การใช้โทนสีครับที่กระจังหน้า เพื่อให้สอดคล้องไปกับด้านข้างรถยนต์ ในขณะเดียวกันครับ ใช้ล้อที่เข้ากับสีรถยนต์ ใช้สีที่มือจับกระจกมองข้างสีเดียวกับรถยนต์
อืม
แต่มีบางจุดที่ควรเติมให้ดูแบบเป็นรถที่แบบดูสไตล์เท่ๆ
อืม อืม
feeling แบบยกระดับให้ดูหรูหรา
อืม
ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเรามองแบบจุดเล็กจุดน้อยนะครับ ถ้าเรามองจากพวกนี้ครับ ก็คือเป็นรถที่คนรุ่นใหม่ในเมืองใช้ นั่นคือหมายความว่าความปลอดภัยมาครบหมด
อืม อืม
เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดสังเกตนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สี่ จุดด้านหน้า แล้วก็จะมี สี่ จุดด้านหลังครับ นี่คือตัวที่เอาไว้เวลาที่เราเดินหน้าถอยหลังแล้วเข้าจอดเพื่อช่วยให้เรากะระยะได้แม่นยำมากขึ้น
อืม อืม
ครับ